สื่อเผยข่าวดีและข่าวร้ายของสเปค iPhone สิบห้า Series นะผมจะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ อย่างแรกเลย iPhone สิบห้า แล้วก็ สิบห้า Plus นะ จะได้แรมเท่าเดิมนะ นั่นก็คือ หก จิกะไบต์ นะผม ส่วน iPhone สิบห้า Pro และ Pro Max นะ จะได้อัปเกรดเป็น แปด จิกะไบต์ โอ้โห สุดยอดเลยทีเดียวนะ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับผม iPhone สิบห้า ทุกรุ่นเนี่ยก็จะเพิ่มจาก iPhone สิบสี่ ทุกรุ่นเช่นเดียวกันนะผม อย่างเช่น iPhone สิบห้า เนี่ยจะได้แบตเตอรี่ขนาด สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า มิลลิแอมป์นะผม ซึ่งเดิมเนี่ย iPhone สิบสี่ เนี่ยเขาได้อยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิแอมป์นะ iPhone สิบห้า Plus จะได้แบตเตอรี่ขนาด สี่พันสามร้อยแปดสิบสาม มิลลิแอมป์นะผม แล้วก็ สิบสี่ Plus เนี่ยเดิมเนี่ยเขาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า มิลลิแอมป์นะ iPhone สิบห้า Pro ได้ขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิแอมป์นะผม เดิมอยู่ที่ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะผม แล้วก็ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับผมจะได้ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสอง มิลลิแอมป์นะผม จากเดิม สิบสี่ Pro Max เนี่ยเขาได้ความจุอยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบสาม มิลลิแอมป์นะผม แต่ก็มีข่าวร้ายนะผมในส่วนของการชาร์จไวหรือว่า Fast Charging นะผม จากเดิมในข่าวเนี่ยบอกว่าจะรองรับอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นะผมสำหรับ สิบห้า Pro และ Pro Max นะผม แต่เขาได้ทำการทดสอบนะผมเจาะสเปคลึกๆเข้าไปแล้วนะ ปรากฏว่า iPhone สิบห้า Pro และ Pro Max เนี่ยจะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์เท่าเดิมเท่านั้นเองนะผม โอ้โห เรียกได้ว่าสื่อที่รายงานออกมาก่อนหน้านี้นะผมเดาผิดกันหมดเลยนะ อันนั้นเขาแจ้งว่า สามสิบห้า วัตต์กันเกือบทุกเจ้านะครับ ทุกสื่อนะผม แต่ความจริงแล้วได้เพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์เท่าเดิมเท่าเก่าเท่า iPhone สิบสี่ Pro เท่านั้นเองนะผม ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ากักกันไปถึงไหนนะ สามสิบห้า วัตต์ให้กันก็ไม่ได้นะผม เพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาไป หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สองร้อย วัตต์กันแล้วนะผม Android เนี่ยเขาไปไกลแล้ว iPhone ยังอยู่ที่เท่าเดิมสูงสุดรุ่นท็อปก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะผม แต่ยังไงก็ถือว่าสเปคอื่นก็ออกมาชดเชยเนาะ อย่างเรื่องแรมหรือว่าความจุแบตเตอรี่นะผม ยังไงคนที่รอรับเครื่องอยู่ก็เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะผมว่าการใช้งานจะดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า หรือว่าจะเท่าเดิมหรือว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ